เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติการพิเศษหนึ่งเก้าหนึ่งท่านผู้ชมเขาเข้าจับกุมนายสหวัฒน์อายุสามสิบสามปีนะได้บริเวณบ้านหลังหนึ่งย่านถนนเพชรเกษมสายเก่ากรุงเทพมหานครหลังจากก่อเหตุเนี่ยใช้ปืนลูกโม่เนี่ยเข้าไปชิงทรัพย์ร้านทองอุดมพันธ์อยู่ข้างตลาดวันเดอร์ท่านผู้ชมบางแคท่านผู้ชมรู้จักกันอยู่แล้วล่ะนะชาวฝั่งธนเนี่ยต้องรู้จักตลาดวันเดอร์ช่วงเวลาที่เกิดเหตุก็ประมาณสักเก้าโมงสี่สิบนาทีก็ได้ทองคำเนี่ยไปหนึ่งเส้นน้ำหนักหนึ่งบาทเขาปล้นแค่หนึ่งเส้นท่านผู้ชมจากการค้นตัวเนี่ยก็เจอสร้อยคอทองคำที่เป็นหลักฐานที่ไปปล้นเข้ามาหนึ่งเส้นแล้วก็ปืนที่ใช้ก่อเหตุอีกหนึ่งกระบอกแล้วก็กระสุนอีกสามสิบห้านัดก็อยู่ในกระเป๋าเสื้อนะกระสุนเนี่ยเขาบอกอย่างนี้นะครับนะเบื้องต้นเนี่ยท่านผู้ชมเขาสอบสวนนายสหวัฒน์เนี่ยก็ให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงแล้วก็ให้การทั้งน้ำตาเลยว่าพ่อแม่ตนเองเนี่ยเสียไปหมดแล้วตกงานด้วยนะขณะนี้เนี่ยไม่มีงานทำที่บ้านเนี่ยไม่มีเงินเลยด้วยความกลัวเนี่ยว่าลูกเมียเนี่ยจะไม่มีอะไรกินเขาบอกอย่างนี้นะจึงตัดสินใจเข้าไปที่ร้านทองแล้วก็เอาปืนไปจี้เพื่อเอาทองไปขายเนี่ยแล้วจะเอาเงินเนี่ยไปให้กับภรรยาและลูกสาเหตุที่เลือกร้านนี้เพราะอะไรเพราะว่าตนเองกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสมัยตอนเด็กที่ท่านยังอยู่เนี่ยนะคุณพ่อคุณแม่ได้เอาทองมาขายที่ร้านนี้ก็เลยเลือกก่อเหตุที่ร้านนี้ขณะที่เจ้าของร้านเนี่ยเขาก็เล่าเหตุการณ์ว่าคนร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยนะมาจอดที่หน้าร้านเลยและก็เข้ามาใช้ปืนจี้เลยแล้วก็เอาสร้อยคอทองคำไปหนึ่งบาทเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็แจ้งข้อหาชิงทรัพย์แล้วก็พรบอาวุธปืนท่านผู้ชมจบข่าวไปสั้นๆประมาณนี้แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกเหลือเกินเนี่ยตั้งข้อสังเกตผมบอกท่านผู้ชมก่อนนะเรื่องจี้เรื่องปล้นเรื่องทำอะไรที่มันไม่ดีอย่างนี้ผมไม่ได้สนับสนุนแต่ผมอยากให้มองอีกมุมหนึ่งถามจริงๆถ้าเขาจะปล้นจริงๆอ่ะผมว่าเขาเอามากกว่านั้นก็ได้นะจะปล้นหนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้นสิบเส้นหรือจะร้อยบาทยังไงก็โดนจับอยู่ดีก็ข้อหาเดียวกันแต่สิ่งที่เขาเอาไปแค่หนึ่งเส้นเนี่ยผมมองว่าเจตนามันตรงไหมหรือแค่อยากจะเอาเงินเนี่ยไปตั้งตัวให้ลูกเมียไว้กินประมาณนั้นหรือเปล่าแต่ผมยืนยันว่าผมไม่ได้สนับสนุนให้คุณจะไปทำอะไรอย่างนี้ไม่ใช่คุณไม่มีสตุ้งสตางค์แล้วคุณจะไปปล้นเขาอย่างนี้ก็ไม่ถูกบางคอมเมนต์เขาก็บอกว่าปืนเนี่ยทำไมไม่เอาไปขายรถมอเตอร์ไซค์ทำไมไม่เอาไปขายผมก็ไม่แน่ใจนะว่าทำไมเขาไม่เอาไปขายเขาอาจจะไว้ใช้ขับทำมาหากินต่อไปหรือปืนเนี่ยอาจจะเป็นปืนเถื่อนหรือเปล่ามันขายได้หรือเปล่าประมาณนั้นท่านผู้ชมนะฮะส่วนบางคนบอกว่าทำไมไม่ทำมาหากินท่านผู้ชมผมอยากชี้แจงอย่างนี้ณขณะนี้เนี่ยงานหายากคนตกงานก็เยอะแล้วเขาคนนี้เนี่ยมีประวัติหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่สิ่งที่ผมเคยพบเจอเนี่ยสำหรับคนที่เคยติดเรือนจำติดคุกอะไรอย่างเงี้ยมานะขอโทษทีนะ เวลาจะไปสมัครงานเนี่ยเขาก็ต้องเช็คประวัติอาชญากรพอเช็คเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาไม่รับคุณบางบริษัทเนี่ยจะไปเป็นรปภจะไปเป็นช่างเขาไม่รับเขาก็ไล่ออกแล้วมันไม่เปิดโอกาสให้เขาจะเอางานตรงไหนไปทำอ่ะจะไปขายของอ่ะเศรษฐกิจมันดีไหมล่ะต้องถามคนขายของว่าช่วงนี้มันขายดีไหมล่ะมันก็ขายไม่ดีถามว่าทำอาหารมันไม่ใช่ทำได้ทุกคนนะคุณมันต้องอร่อยด้วยทำไม่อร่อยทำหมาไม่แดกคนก็ไม่กินสรุปก็คือเจ๊งจะมาขายของออนไลน์มันไม่ได้ขายวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะมีตังค์มันไม่ใช่ มันต้องไปเรื่อยๆใช้เวลา สามสี่ เดือนคือผมอยากจะบอกอย่างนี้ผมไม่ได้สนับสนุนเขาหรอกสิ่งที่ผมจะพูดผมก็ไม่ได้เข้าข้างเขาแต่เพียงผมพูดเนี่ยเพื่อจะสะท้อนให้เห็นปัญหาว่าณขณะนี้เนี่ยเศรษฐกิจมันไม่ดีและเราก็เพิ่งผ่านโควิดในทีเนี่ยยังไม่รอดด้วยซ้ำไปการช่วยเหลือของรัฐบาลเนี่ยมันควรจะมีมากกว่านี้ควรจะเอื้อประโยชน์ให้มากกว่านี้ควรจะเอื้อประโยชน์ให้ประชาชนเนี่ยกลุ่มรากหญ้าเนี่ยเข้าถึงเงินทุน เขาจะได้ไปลงทุนได้ ท่านผู้ชมสังเกตไหมณขณะนี้เนี่ยลักวิ่งชิงปล้นเยอะมาก เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนไม่มีทางเลือกมันตันไปหมดแล้วอ่ะคนดีๆก็มีคนที่ไม่ดีแล้วไปปล้นมันก็มีท่านผู้ชมอันนี้ผมพูดถึงคนที่ดีๆเนี่ยอย่างเช่นคนนี้เนี่ยผมไม่รู้เหตุผลเขาหรอกเขาจะตอแหลหรือพูดจริงหรือไม่จริงแต่แค่อยากจะบอกว่ามุมมองของเราอ่ะเราไม่ได้ยืนอยู่ในจุดที่เขายืนน่ะท่านอย่าไปด่าเขาเลยเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ยปัญหามันอย่างนี้เราควรให้กำลังใจซึ่งกันและกันแต่อย่างที่ผมบอกแหละสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้สนับสนุนว่าคุณไม่มีตังค์แล้วคุณจะทำแบบนี้ได้มันไม่ใช่เพียงแค่เราพูดปัญหาว่าณวันนี้เนี่ยโอกาสมันก็ไม่มีให้หางานทำก็ยากจะไปขายของก็ลำบากแล้วถามว่าเขาจะไปยืนตรงไหนอ่ะ คนเราอ่ะพอถึงมันไม่มีอ่ะร้อยหนึ่งยังหาไม่ได้เลยนะยี่สิบบาทยังหาลำบากเลยนะแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงที่คุณให้เหตุผลมาทั้งหมดนี้ คุณทำผิดคุณก็ต้องรับโทษไปแต่สิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชมคุณคือคุณเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีครับอย่างน้อยคุณยังรู้ว่าเมียกับลูกคุณจะอด คุณยังหา แต่คุณหาในวิธีที่มันผิดไปหน่อยมันไม่สมควรทำแบบนี้ก็เป็นกำลังใจให้ละกันสำหรับคนที่กำลังต่อสู้ในขณะนี้ไม่ว่าจะด้านเศรษฐกิจการค้าขายหรือเจอปัญหาที่มันท้อแท้ผมก็เช่นกันครับผมก็ท้อนะผมก็เหนื่อยแต่ผมก็หากำลังใจรอบๆตัวเราเนี่ยแหละครับสู้ๆเป็นกำลังใจให้ครับ